เข้ามาแล้วเหรอ สนใจลองเล่นดูไหม สนุกนะ ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะจ๊ะ เอาละสวัสดีนะครับทุกคนผมเต้ยนะครับ ในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาเล่นกันใน map Roblox นะครับใน map หนึ่งเนี่ยที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตมากเลยก็คือ map หก p.m นะครับทุกคนหรือว่า map ตอนหกโมงเย็นนั่นเองซึ่งเป็น map ผีของคนไทยเลยนะครับต่อไปนะครับเราเองก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสามนะครับผม แค่ขึ้นลิฟต์ยังขนาดนี้แล้วถ้าหาเล่นเต็มๆจริงๆอ่ะจะเป็นไงต่อไปนะครับเราก็จะกดไปที่ชั้นสามนั่นเองเพื่อที่จะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผม ถ้าอย่างนั้น เข้าเลยแล้วกัน เอา เล่นคนเดียวซะละ
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ว่าแต่มันแปลกๆนะเหมือนมีใครตามเรามาเลยอะข้างหลัง เฮ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับครูเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เออจริงว่ะก็ว่าแล้วทำไมลืมอะไรสักอย่าง
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ไปเอาแล้วกันจะได้กลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมห้องถึงมียันอ่ะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ และทำไมเขาถึงติดยันอ่ะ ช่างมันเถอะเขาน่าจะติดเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้องนี้เปิดไม่ได้ห้องเนี้ยเปิดไม่ได้ แล้วแท็บเล็ตเราอยู่ชั้นไหนเนี่ยอ๋อชั้นสามโอ้ยเดินขึ้นเดินลงเหนื่อยจริงๆแต่มันก็ไม่เหนื่อยเท่าแก้โจทย์คณิตหรอกอะไรก็ไม่รู้ตอนสองบวกลบคูณหารแต่พอออกจริงๆสมการรากรูทนั่นแหละปวดหัวจริงๆนั่นห้องของเราไหมเออห้องเราเนี่ยก็อยู่ไกลเหมือนกันเนี่ยแทบจะสุดตึกนู่นเลย แทบเหรอ น่าจะสุดมากกว่าเออเปิดปีห้องห้องเนี่ยของเรา ห้องเราเขาก็แปะผ้ายันด้วยเลยเนี่ยนี่ไงแท็บเล็ตเจอแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครขับขับเปิดเพลง วิทยุมาได้ไงวะปกติห้องเราไม่มีนะ หรือใครเอามาตั้งน่าจะพานโรงมั้งไม่เป็นไรปิดก่อน ปิดละ ใครวะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ผมลืมของครับผมก็ว่าจะกลับแล้วครับและครูเป็น เฮ้ยครูเป็นอะไรอะครูครับครูเป็นอะไรอะ เฮ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เฮ้ยครูครับผมขอโทษครับผมจะกลับบ้านแล้วครับครูครูปล่อยผมไปเถอะนะครับ ปิดประตูด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ว่าแต่ครูคนนั้นเราก็ไม่เคยเจอนี่แล้วแกเป็นใครอ่ะ
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ วิธีการเอาตัวรอดจากผีของอาจารย์สมรศรีแล้วแกเป็นใครอ่ะปกติไม่เคยเห็นนี่ในโรงเรียน ห้องที่มียันสีแดงติดจะปลอดภัย แล้วก็นำเส้นผมกับตะปูไปเผา ฮะห้องที่มียันสีแดงถ้าหากเราเข้าไปแล้วจะปลอดภัย แล้วห้องนี้ก็มียันสีแดงอ๋อ เก็ตละ ผมขอบคุณนะครับคุณครูสมรศรีที่ครูปิดประตูให้นี่ไงมียันศักดิ์สิทธิ์ด้วยเห็นไหมแกไม่เข้ามาเลย แกเดินวนเวียนอยู่ห้องเราตั้งหลายรอบแล้วและหน้าที่ของเราก็คือ หาเส้นผมให้ได้แกอยู่ไหนอะไม่อยู่งั้นค่อยๆเดินไปละกันถ้าเราวิ่งเสียงฝีเท้าเราก็จะดังแล้วแกก็จะรู้ ห้องนี้เปิดได้ปะ โอเคเปิดได้หลบก่อนละกันเผื่อแกจะโผล่มา เสียงรองเท้าส้นสูงนี่ก็ดังดังแกใส่เบอร์อะไรอืม โอ้ยเราพูดถึงรองเท้าส้นสูงแกมาเลยเหรอวะเนี่ย แกไปแล้วใช่ไหม กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วโอ้โห ชีวิตเนาะ เสียงดนตรีไทยหายไปแล้วอ่ะแสดงว่าแกก็คงไปแล้วใช่ไหมยังอยู่อีกยังอยู่อีกฮะไม่เห็นหรอมาอีกแล้ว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 มามาปล่อยจังวะเนี่ย ในเมื่อแกไม่อยู่แล้วงั้นเราไปเลยดีกว่าไหมเออไปเถอะไป แล้วแกอยู่ไหมวะเนี่ยเออรีบไปเถอะถ้าเราช้ากว่านี้เดี๋ยวแกอาจจะมาก็ได้แล้วก็มาจำอันตับสแกเราเออนั่นแหละเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเขาเร็ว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  เออหลบห้องนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างต่อแกยังอยู่ข้างนอกอยู่เปล่าวะอือหื ม เดินไปทางนั้นเลยดีนะที่เราวิ่งมาก่อนนะแกลงไปข้างล่างยังวะดูก่อนเออโอ้ยตกใจตกใจอืมเอ้ยเอ้ยหวาดระแวง ว้าวแกไปแล้วมั้ง แกไปแล้วดูอ๋อไปที่ไหนแล้วมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยครูไปเหอะ ครูปล่อยพวกผมได้ไหมอืมยังวนเวียนอยู่อีกเอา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  เฮ้ย แล้วครูไม่มีที่ไปเหรอฮะครูถึงต้องวนเวียนอยู่ตรงหน้าห้องเนี่ยสงสัยว่าครูเนี่ยน่าน่าจะหน้ามืดนั้นทุกคนเขาก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นเออขยับแล้ว จังหวะนี้แหละไป อืมทำไมครูไม่ไปสักทีวะเนี่ย ไปยัง อืมยังอยู่อีกโอ้ย แกไปแล้วมั้งไปเร็วไปเร็ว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 อ้าวยังอยู่อีกแม่เอ้ย เราจะรอให้แกผ่านห้องเราไปทางซ้ายก่อนแล้วเราก็จะวิ่งไป รอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆมันจะไม่คุ้มกันถ้าเราวิ่งไปเลยแล้วแกตามมาแล้วก็อาจจะเสี่ยงได้รอแป๊บ จังหวะใกล้ใกล้จะได้ละผ่านแล้วไปนู่นใช่ไหม ไปนู่นใช่ไหม เออไปนู่นเฮ้ยกลับก่อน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 เออเออ ผ่านมาเร็วผ่านมาเร็วครูครูผ่านมาเร็ว yes นั่นแหละแล้วก็วิ่งเร็วเร็วทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้เร็ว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 อืมดนตรีไทยมันตามมาแล้วโจโฉ เร็ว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 เฮ้ยห้องไหนก็ได้ห้องไหนก็ได้เร็วเร็วเร็วห้องไหนห้องไหนห้องไหนก็ได้เร็วเฮ้ยเออเร็ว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 รีบไขดิวะรีบไข เสียงอืม เสียงดนตรีไทยซะดังเลย แล้วเส้นผมกับตะปูมันไปอยู่ห้องไหนบ้างวะเนี่ย ห้องห้าทับห้าก็ไม่มี แล้วแกไม่อยู่ใช่ไหมเออไปก่อนเลยเลยเลย ฝั่งนั้นมีเส้นผมอยู่บ้างไหมวะสักห้องหนึ่งห้องไหนเนี่ย ไม่มี ไม่มีเฮ้ยห้องนี้ก่อนละกันซ่อนก่อน เราลองดูก่อนไหมเผื่ออาจจะมี อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอสักทีนึง มีเสียงด้วย เราได้เส้นผมมาแล้วเราไปกันเลยไหม ฮะ แกคงอยู่ชั้นล่างหรือไม่ก็ชั้นบนที่เราวิ่งมาเมื่อกี้แหละ เฮ้ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละซ่อนก่อนเร็วอืม ห้องพักครูไหมเนี่ย หรือว่าห้องในแนว น่าจะห้องในแนวมั้งดูดูซ่อนก่อนละกันเผื่อเธอเดินผ่านมา อือหือ เสียงรองเท้านี่ก็ดังดังแกใส่เบอร์อะไรวะเนี่ยเสียงดังฟังชัดเหลือเกินแกยังไม่มามั้งดูดูไม่น่าถามเลยมาทันทีโอ้ยครูอย่าเข้ามานะอย่าเข้าอืมสาม สองหนึ่งโอเคไปอู้พอจะไปแล้วก็มาอีก จะเอ๋ตัวเอง คิดถึงเขาอะดิแกไปแล้วคราวนี้โอเค ไปหวังว่าแกคงไม่ตามมานะเฮ้ยไม่ตามมาใช่ไหมเนี่ยไม่ตามมาอุ้ยพ่อมึงตายพ่อมึงตายผมขอโทษในคำหยาบนะครับทุกคนผมไม่ได้อยากจะพูดเลยแต่ว่าผมเผลอไปจริงๆผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ โอเค แกไปแล้วดังนั้นวิ่ง ผมว่าแกคงไม่ตามแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมเสียงดังจังวะ เฮ้ยทำไมเสียงฝีเท้าเราดังขนาดนี้วะเนี่ยเออ เอออ๋อห้องนี้คือห้องที่เราเปิดตั้งแต่แรกปะเออดีนะเนี่ยที่มันมียันถ้าไม่มีนะวิ่งอีก ถ้าหาไปดูที่เขาเรียนมาเขาบอกว่าถ้าหากจะเผาผมเนี่ยเราต้องไปที่ใต้บันได แกน่าจะอยู่ข้างบนเออไปเถอะเบาๆ ถ้าหาเสียงดังกว่านี้แกคงตามมา นี่ไงห้องนี้เจอแล้วเฮ้ยไฟแช็กมีพร้อมเลยเอาเร็วเร็วดิ ครูอย่าเพิ่งมานะครับอืมเผาแล้วเร็วกลับที่เดิม โอ้โห เสียงร้องครวญครางเนาะต่อไปเราลองไปดูห้องข้างๆดีกว่าเผื่ออาจจะมีไม่อยู่เออไปเถอะนี่ห้องข้างมีไหม เออเข้าไปก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวอะไรแดงๆ นั่นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเสียงแบบนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทำไมโชคดีจังวะอยู่ห้องข้างๆเองเดินแค่มาแค่สี่ห้าเก้าเองก็เจอแล้วอือ แกไปข้างบนปะอืมยังอยู่อีกโถเอ้ยครูผมจะไปห้องสี่ทับสามก่อนเพื่อที่จะไปหลบจากครู อ่ะแกไปแล้วมั้ง โอเค อืมยังอยู่อีกโถ ทำไมครูต้องวกวนเวียนอยู่แต่หน้าห้องนี้ด้วยเนี่ยครูไปเร็ว ผมจะไปทำพิธีต่อ ขอให้ครั้งนี้แกไปจริงๆและเราก็จะไปด้วยโอเค แกไปจริงๆและแกก็กลับมาจริงๆแกใส่รองเท้าส้นสูงปะเนี่ยทำไมเสียงดังจังวะ น่าจะเป็นไซส์พิเศษเสียงดังขนาดนี้โอเค เตรียมพร้อม แล้วเราก็จะวิ่งไปอืมแถมเสียงวิ่งแล้วก็ดังอีกเฮ้ยกลับห้องแล้วกลับห้องกลับห้องเร็ว อืม เสียงร้องเนาะดูท่าทางน่าจะเจ็บปวดมากๆเลยแหละเดี๋ยวเราจะวิ่งไปฝั่งนั้นดูบ้าง เกมอยู่เร็วไปเร็วเดี๋ยวแกวิ่งมาครูอย่าเพิ่งมาเลยนะ เฮ้ยห้องไหนห้องไหนห้องนี้ไหม เออหลบก่อนหลบก่อน ห้องนี้เหมือนกับว่าจะมีนะถ้าดูใน YouTube มา คงมีแหละ เสียงแบบนี้งั้นก็แสดงว่า มีไหมฮะ มีไหมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอันสุดท้ายพอดีด้วย แกคงไม่ตามมาหรอกเนาะหากคิดถึงเธอมากมาเลยทีนี้ครูปล่อยผมไปเถอะผมขอร้องผมจะกลับบ้านแล้วครับครูครูปล่อยผมไปเถอะ แกไปแล้วดูดูใช่ไหม หรือว่าหรือว่ายังอยู่ แกคงไม่อยู่แล้วมั้งดูดู เราวิ่งไปเลยไหมโอเค ไปเร็ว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 ครูอย่าเพิ่งมานะครับครูเดินแถวอาคารสามก่อนก็ได้ผมไม่รีบ เฮ้ยถึงห้องแล้วอีกแค่ตรงนั้นเองอือหือลงมาพอดีอีกเอิมครูครับข้างบนนะครับครูมีเด็กตบตีกันครูครูช่วยไปห้ามหน่อยได้ไหมครับ อ่า แกขึ้นไปว่าอืมจริงครับครูมีมีเด็กตบตีกันจริงๆข้างบนครูไม่เดินขึ้นไปดูหน่อยหน่อยอ่ะ อ่าแกไปยังวะ เออไปแล้วมั้งดูดู เออไปแล้ววิ่งเร็ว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 หวังว่าครั้งนี้เราจะปรับแกได้เออครบแล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
มันไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วเป็นยังวะ คงไปแล้วมั้งดูดูดู โอเคไปแล้ว เราต้องไปไหน เราต้องไปหน้าป้อมยามไปเร็ว อันนี้เป็นหอประชุมใช่ปะเออใช่แหละนี่ไงสแตนที่เขาจัดงานกีฬาสีมีสีอะไรบ้างเนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองแล้วข้างหลังมีสีอะไรบ้างอ่ะ มีสีม่วงกับแดงโอเค ไหนๆละขอสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันสามสี่เจ้านกน้อยคอยบินสู่ไปหา เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
แล้วลุงรู้รู้ได้ยังไงครับ
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
ครันคลื่นดังเพลงสวรรค์วิมานคนทันหลั่นฟ้ามาไกล
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ก็ได้
โชคดีล่ะ
ทำไมลุงถึงไม่ไปเอากับเราวะโธ่เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยแค่เปิดนั้นไปก็ถึงแล้วอืมเดินไม่ได้อีกต้องเดินอ้อมอีกเฮ้ยตึกนี่ก็ใหญ่จริงๆน่าจะวิ่งกันเหนื่อยอันนี้คือเราสามารถเปิดเองได้ใช่ปะ เราต้องไปชั้นห้าเลยเหรอโธ่โหยเมื่อกี้เราเจอครูสมรศรี แล้วหวังว่าข้างบนคงไม่มีอะไรนะ ชั้นสอง โอ้ทำไมตึกมันดูน่าแบบน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ยอาคารนี้เพิ่งสร้างหรือเปล่าน่าจะเพิ่งสร้างนะยังดูไม่เอี่ยมอยู่เลยทำไมขนลุกแปลกๆวะเนี่ย และแล้วก็ถึงชั้นห้าสักทีหนึ่ง เปิดอีกเลยวะเนี่ย เปิดเถอะ เปิดแล้ว ห้องคณิตศาสตร์ นี่ไงเจอแล้ว โห ห้องแรกเลย โชคดีจังวะ เดี๋ยว อะไรติดอยู่ข้างหน้า ฮะ พรุ่งนี้ดิฉันต้องไปต่างจังหวัด กลับมาเมื่อรืน เอากุญแจนี้ไปฝากไว้กับห้องนาฏศิลป์ ครูวรินทร์ โธ่โห ต้องไปห้องนาฏศิลป์อีกเลยวะเนี่ย เออ ไปเหอะ เออ ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนี่ก็แค่ตรงนั้นเอง แต่เมื่อกี้เราเองก็ดันไปผิดทางนะ เราดันไปกดลงข้างล่าง ขอให้ห้องไม่ล็อกด้วยเหอะ นี่ไง ถึงแล้ว มีอะไรอีกนะฮะ ฮะ ครูกิตนพลไปต่างจังหวัดอีก ออกไปสัมมนานั่นแหละ ไปสัมมนา แล้วกุญแจอยู่ตึกวิทย์
ต้องไปตึกวิอีกเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
แล้วเราก็ต้องลงไปข้างล่างอีก เดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินผ่านหอประชุมแสดงว่าไปตึกเก่าอย่างนั้นเหรอ อ๋อ นี่ไงตึกนี้ข้างๆ ทำไมโรงเรียนถึงใหญ่จังเลยวะเนี่ย แล้วเด็กเดินไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอ โอเค ถึงแล้ว เอ๊ะ อะไรอ่ะ
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 จริง
อือหือ ปากฉีกด้วย แล้วก็ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะเอาเราไปอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว จะทำไม แกขู่ฉันไหม
เออ ไปเถอะ หวังว่าพี่เวคงจะไม่มา jump scare เรานะ อยู่ชั้นไหนวะ ชั้นสามเปล่า คงน่าจะชั้นสามแหละ เดี๋ยวดูก่อน อุ้ย ไปแล้วใช่ปะเฮ้ย หัวใจวายเลยเมื่อกี้ อยู่อาคารสามแล้วมันห้องไหนกันเนี่ย ห้องนี้ปะ เออ นี่แหละ ใช่แน่นอน นี่ไงกุญแจ เจอแล้ว ปิดประตูก่อน เจอกุญแจสักที เราจะได้เอาไปที่ห้องคณิต โอเค เราต้องไปที่ห้องคณิต ตึกพยอมทอง โอเค โอเค เราต้องไปห้องนาฏศิลป์ต่อ แล้วใครเปิดเพลงวะเนี่ย น่าจะพี่เบสมั้งเปิดห้องเวที เออ นั่นแหละ เปิดเลย ไข เออ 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 นี่ไง โอ้ อื้อหือ เจอพี่เบสไม่พอ เจอคนนี้อีก เดี๋ยว แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้จะมาทำร้ายเรานะ เหมือนกับว่าจะมาบอกซะมากกว่า เอิม ขอบคุณที่บอกนะครับ เฮ้ย นี่ไง ฉันจึงวนกลับมาที่ห้องคณิตศาสตร์ เฮ้ย ได้กุญแจแล้ว เร็ว รีบๆไข อื้อหือ เพลงก็ยังอยู่อีก โอ้ย เดี๋ยว แกเป็นอะไรวะเนี่ย หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย อื้อหือ โคตรน่ากลัว เอ่อ ขอบคุณนะครับ
ผม มาเอากุญแจครับ
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ ได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ ทำได้จะมีรางวัลด้วยนะ
ได้ครับผมจะลองทำดูเรเริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ยอย่ามาอุ้ย เฮ้ยยี่สิบเจ็ดบวกหกได้เท่าไหร่วะได้สามสองใช่ไหม เออผ่านแล้ว แล้วข้อต่อไปยี่สิบห้าลบเจ็ดได้สิบแปดผ่านแล้ว สิบคูณสิบสองได้ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหารห้าเอ่อยี่สิบแล้วข้อต่อไปโอ้โหสิบห้าคูณสอง แล้วก็ยี่สิบหารสองแล้วก็เอาเอามาลบกันได้สิบแปดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยคิดไม่ออกว่า สิบแปดหรือยี่สิบ น่าจะสิบแปดเดี๋ยวเดี๋ยว เออสองสองน่าจะยี่สิบนะ เออใช่ไหมยี่สิบยี่สิบยี่สิบแน่นอนเออผ่านว่ะ
ทำได้ดีมาก นี่ รางวัลของเธอ
รางวัลคือกุญแจใช่ไหมฮะ โอ้โหลวงด้วยโอ้โห มาเวสาวเดียวกับผีชุดดำเลยว่ะ โอเคต่อไปเราต้องไปให้ป้อมยามใช่
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ พี่ยาม
เฮ้ย
เฮ้ย
แกเป็นไรอ่ะ
เออ ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
พี่ยามตายไปแล้วคนหนึ่งอ่ะเฮ้ยกลับบ้านกุญแจไขเร็วเร็วดิเร็วเออออกมาได้แล้ว
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ถ้าแบบนี้
เวรละ
งั้นก
ไฟดับอีก
็ แสดงว่า อืมนั่นไงว่าแล้ว
อ้า
อืม ท่อระบายน้ำใช่ไหมเนี่ย แล้ว เราต้องทำอะไร มันให้เราทำไมวะ หมุนวาล์วน้ำเหรอแล้วก็ถึงออกไปได้ ต้องหมุนวาล์วน้ำหกอัน เออเอาแล้วกันจะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว แถวนี้มีไหมวะคงมีแหละเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอันแรกนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยกว่าจะหาได้แต่ละอันเปิดแล้ว ฝั่งนู้นน่ะมีปะ ฝั่งนี้มีมีไหมไม่มีนี่ก็ไม่มี แล้วฝั่งไหนบ้างที่มีต่อ ต้องเดินดูไปเรื่อยๆใช่ไหม ข้างหน้ามีปะ เฮ้ยอือหือ มันก็ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยตั้งใหญ่คงหาเจอได้ยากอ่ะดูดู แล้วท่อนั่นคืออะไร เราไม่สามารถเข้าไปนั่งได้ชัวร์ๆฝั่งไหนต่อวะเนี่ย มีไหมวะแถวนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว หมุน หมุนเลย แล้วผีคงไม่ตามเรามาใช่ไหม คงไม่ตามมาหรอก ใช่ไหม เดินต่อไปเรื่อยๆ และถ้าเรามัวพูดถึงถึงมันมันก็อาจจะโผล่มาก็ได้ เราอย่าพูดถึงมันเลยเดี๋ยวมันโผล่มาจริงๆอันนั้นเปิดยังวะเฮ้ยหมุนแล้วเดี๋ยว ทำไมมันซูมมาอืมนี่ไงชัดเจนเฮ้ยต้องหาที่หนีแล้วเลยเลยเลยแล้วอืมทางตัน โอเคเอาเลย เราต้องดูไปเรื่อยๆเผื่อมันจะมีเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอันที่สาม อันที่สี่ก็คงมีแหละมั้งเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอันที่สี่เจอแล้วเร็ว เฮ้ยมันมาแล้วชัวร์ๆมันมาแล้วใช่ไหมเออเออรีบวิ่งรีบวิ่งเร็ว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 มันตามมาติดๆเลยเฮ้ยนี่ไงนี่เร็ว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 อย่าเพิ่ง jump scare นะแล้วก็เอาเลยเชิญ มันไปแล้วมั้งแถวนี้คงมีมั้ง เฮ้ยดูก่อนเร็ว มีปะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเร็วจะได้ออกไปแล้วทีครบแล้วสักทีโอเค เขาทำการเปิดน้ำเหรอเปิดน้ำแล้วมันช่วยอะไรอือหือ น่ารำคาญผีตัวนี้ว่ะมันแบบ jump scare บ่อยเกินเออเอาอีกแล้ว อืมโอเค เราต้องหนีออกไปให้ได้ใช่ไหม อืมอืม เดี๋ยวน้ำมันก็จะพุ่งมาแน่นอนเลยถ้าหากเราออกไปช้าเราต้องหาบันไดอ่ะแล้วเอาจากไหนวะนั่นนั่นใช่บันไดปะ เออเออเฮ้ยนี่ไงใช่ เราก็สามารถเอามาต่อได้ดิเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจะได้ออกไปแล้ว เฮ้ย อืม
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
นั่นไงถึงแล้วบ้านเรา ว่าแต่ป่านนี้แม่นอนยังเนี่ยน่าจะยังมั้ง แม่
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
มาลูกมากินข้าว
ได้เวลากินข้าวสักทีนึงหิวแทบบ้าวันนี้ใช้พลังงานตั้งเยอะแต่แม่เรายังไม่รู้มั้งว่าเราไปเจออะไรมา เดี๋ยวค่อยบอกแม่ละกันว่าขอทำเรื่องย้าย
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
ถ้าหากมีเสียงพูดแบบนี้งั้นก็แสดงว่า เออช่างมันนอนก่อน ทำไมฝนตกหนักจังวะวันนี้ เสียงน้ำไหลแรงจังวะ ไปดูก่อนแล้วกัน เผื่อน้ำจะท่วมหน้าบ้าน เดี๋ยว สีแดงนั่นคืออะไรวะ ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นี่นี่ นี่ ยังตามมาอีกเหรอ โอเคนะครับทุกคนก็จบลงกันแล้วนะครับกับแมปหกโมงเย็นนั่นเองก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า คือจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้ แต่ว่ามันโคตรไปไกลกว่าที่คิดเลยครับทุกคนแบบก็คือสนุกมากๆถึงบางด่านมันอาจจะยากไปหน่อยก็เถอะแต่สนุกจริงๆอ่ะทุกคนแมพคนไทยสร้างแบบนี้ก็คือหาเล่นได้ยากมาก ซึ่งเป็นแมปที่แบบโคตรชอบเลยว่ะเป็นแมปผีไทยที่โคตรชอบเลยครับทุกคนซึ่งแมปผีไทยในโรบอกมันน้อยด้วยไง แต่ถ้าหากใครคนไหนครับที่อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบใครรักผมก็กดไลค์และก็กด follow ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ